2-3 มื้อขึ้นหลัง
มื้อไหนล่ะ
วันที่ 4
ที่ 4
ครับ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
เอาวันที่ 4 ผมนะ
นี่ก็มาแต่บ้านนิยม
อ๋อ
คุณหมอใหญ่
เอาซอยใดบัดนี้ กายมาแล้ว เขาซอยไปดู
ครับ
เอาปืนออกมาหน้าได้หลังดอก
ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุค่ะ
กินบุญนำกันแล้วบ่เนี่ย หวายพอดีผม
เอาให้พ่อใหญ่หนึ่ง
ใหญ่หนึ่งเนาะ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ซอยมีคนเอาไปว่าซอย
สาธุ สาธุ บุญกับคุณยายด้วยนะคะ
เอาบุญต่อ
ก็สายบุญสายทานเรานะคะวันนี้ ภารกิจร่วมบุญของเราวันนี้นะคะ
บ่ได้เฮ็ดนา
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล คือเขาสัมภาษณ์อยู่เรื่องไอ้ เอาไปให้ยกเลย เรื่องไอ้ เพื่อนเบาดี เอามาเลย ใครขี่มาเลย ขี่มาเลย ต้มอยู่ดอก เป็นยังเป็นยังปุ โอ้เตะบอลไปไกลก่อนนะ
ยายหนูก็ไปเฮิรนผู้ใหญ่บ้านเกษม
เออไม่ใช่รุ่นเนี่ย เกษียณ
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ไอ้ตัวบอกพ่อใหญ่มัน
พ่อใหญ่สามตัว
โอ้ขึ้นมาก็มูแล้วมึง ฮะครับครับครับ เอาเข้าเนาะ หลังไหนหลังไหน โอเคครับเอาถุงเดี๋ยวถุงให้เอาถุงให้ เอาถุงให้เพื่อนด้วยนะ เอา
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ไม่แห้ง สบายดี แค่เขาแค่น้ำหมดแล้วเนาะ น้องเป็นอะไร เอา คุณไปหาหมอบ่จ๊ะ
ไปรถไม่ไป
อ้าวคือมียาดีอยู่ค่ะ ไอ้ซึมว่ะ
ค่ะมา ร่วมแผ่บุญนะคะ ก็ แม่ก็มีจิตศรัทธานะคะ บริจาคมะเขือเทศให้ด้วยนะคะ ให้ทีมแม่บ้านไปตำส้มตำนะคะ ตอนเที่ยงนะคะ นี่ก็สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ
เออ
ค่ะดูความเพียรพยายามนะคะหรือว่าจะไกลแค่ไหนนะคะ เราก็ไปนะคะ สายบุญเรานะคะ
โอ้เนี่ย
เออหมดแล้ว
เอาแค่นี้ตาเด้อ
เอาให้ได้เลยเรียบร้อยแล้ว
ว่า เขาไม่ได้ง่ายกันเลยนะ
เขาอะไรนะ
เอาที่ไปเลย
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
เลยกูได้
สุขัง พะลัง
ผู้เฮ็ดกัน หน้าว่างหันสองมือ เรียบร้อยเบิดตายเบิดเลย หนาว
ผู้ใหญ่ก็นานๆทีนะคะ เจอพี่น้องนะคะ ประมาณนี้นะคะ
โอ้ยลูกคน
ผู้ใหญ่ก็เจอพี่น้องเนาะนานทีก็จะประมาณนี้นะคะ มานะคะ ผู้ใหญ่จะไปแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ มาบ้านพี่น้องก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ทั้งมะเขือเทศนะคะ ได้ทั้งผักสาธุสาธุบุญด้วยนะคะ ค่ะว้านะคะ สาธุ สาธุนะคะ เนาะ พี่น้องผู้ใหญ่นะคะ บ้านนาดอกไม้นะคะ ค่ะ แล้วก็พี่น้องนะคะ นานๆเจอกันทีนะคะ นี่ก็สาธุบุญด้วยนะคะ ค่ะ เราจะร่วมบุญกันนะคะ ประทายข้าวเปลือกในวันที่ 4 ที่ 5 นะคะ กุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ หลวงพี่ก็เลาะดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ สวนผักนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ค่ะ ก็สาธุบุญด้วยนะคะ สาธุบุญกับเจ้าภาพด้วยนะคะ ค่ะ มีบรอกโคลีด้วยนะคะ โอ้
กำลังห่อเลย
กำลังห่อ
กำลัง
โอ้ สนใจนะคะ ค่ะ บรอกโคลีนะคะ มีบรอกโคลีด้วยนะคะ โอ้ ค่ะ
ที่บ้านมันปลูกบ่ได้จัง
ค่ะ เดี๋ยวมีพาไปชมนะคะ ค่ะ เจ้าของสวนใจดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้ทั้งได้บุญทั้งได้มาชมสวนด้วยนะคะ ค่ะ โอ้ สุดยอด ค่ะ บรอกโคลีนะคะ ฮะ ใช่ค่ะ หลวงพี่ โอ้ สุดยอด ค่ะ ค่ะ ได้บุญด้วยกันนะคะ ได้ชมสวนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่นิด ขึ้นรถพี่นิด